สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจ๊ไก่จะมาทำพะแนงเนื้อนะคะ เราใส่พริกพะแนงลงไปค่ะ พะแนงก็นี่เลยพริกแกงพะแนงตามแม่พลอยนะคะ แล้วเราจะมา ผัดพริกแกงให้หอมนะคะเพื่อนๆ สักพักนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ ส่วนผักก็จะมีนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ามะเขือ แล้วก็ใบโหระพาเพิ่งเก็บสดๆเลยนะคะจากปลูกเองค่ะ ใส่น้ำไปหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเจ๊ไก่ใส่กะทิผงค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสีสวยไหมคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิ <coughs> วายโทษทีค่ะฉุนฉุนฉุน เราจะใส่กะทิผงนะคะ ถ้าเราใส่กะทิ กระป๋องก็ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ อันนี้เจ๊ไก่ใส่กะทิเป็นผงนะคะก็เลยเติมน้ำลงไปก่อนค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ไป2ช้อน ชาก็พอนะคะ ถ้าอ่อนยังไงเราก็เติมใหม่ค่ะ ผงชูรส นิดหน่อยค่ะ เราก็จะเติมเกลือหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอเคใส่เยอะแล้วเค็มแก้ไม่ได้ค่ะ เราจะใส่มะเขือก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ รอสักพักนะคะเพื่อนๆให้มะเขือเรา นิ่มสักหน่อยนะคะ แอบเหยาะน้ำปลานิดนึงนะคะ เขาบอกให้ปิดฝามะเขือจะไม่ดำใช่ไหมคะอ่ะลองนะคะ รอแป๊บนะคะเพื่อนๆจ๋า ลองเปิดที่ว่าเขาจะเป็นยังไงมั่งนะคะ ถึงเวลาใส่เนื้อของเราแล้วนะคะ นี่เลยค่ะเนื้อเรา ซอยไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอค่ะ รอให้เนื้อเราสุกนะคะ มะเขือได้ที่แล้วค่ะ อีกไม่นานค่ะเราก็สุกค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบโหระพาสดๆลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เต็มๆไปเลยค่ะ สดๆเต็มๆค่ะ ปิด เป็นอันว่าเสร็จนะคะ สไตล์ครัวไกลบ้านค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พะแนงเนื้อนะคะ พะแนงเนื้อใส่มะเขือค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อเน้นๆเลยค่ะ ผักน้อยๆค่ะ เราเน้นนะคะ เน้นเนื้อซะส่วนมาก โอเคค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ